สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมณเดชน์คุกิมิยะมือนี้สิมาเซิญชวนพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมาเบิ่งหนังภาพยนตร์ โรแมนติกคอมเมดี้จาก จี ดี เอช เรื่องอ้ายคนหล่อลวงรับรองครับว่าฮ่าขี้แตกขี้แตนฮ่าจนต้องไปบอกต่ออีหลี เพราะฉะนั้นมาเบิ่งกันหลายๆเลยครับ
ข่าวดังที่เคยเป็นกระแสว่อนเน็ต
โดยในภาพยนตร์ยังมีฉากที่น่าสนใจที่สร้างจากเรื่องจริงกับฉากที่สาวแบงค์ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาเพื่อหลอกเงิน แต่ด้วยความที่เธอรู้ทันก็เลยตลบหลัง หาข้อมูลหลักฐานจนนำไปสู่การจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ในที่สุด โดยฉากนี้จะสนุกขนาดไหนไปร่วมชมกันได้ทุกโรงภาพยนตร์
คุณสวยแหละโทรมาหลอกอดีตสาวแบงค์อย่างฉันจึกเลยดิฉันจะโพส
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ